วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมที่ All Weather Farm ค่ะ ซอยเทียนทะเล ยี่สิบทับหนึ่งนะคะ กิจกรรมในที่นี่นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เด็กๆ เราจะไปไหนกัน
เด็กๆชอบอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ มีบ่อทราย มีสนามเด็กเล่นนะคะที่เป็นทราย แล้วก็มีสระว่ายน้ำ
ชอบไหมคะ
มีรถไฟมีรถ
ชอบไหมคะ
เอ วี ที ไฟฟ้านะคะ ให้เด็กๆได้ขับเล่นเพลิดเพลินเลยค่ะ
ชอบมาก
ตลอดทั้งวันนะ อาหารก็ไม่แพงมากก็สมราคาของเขาอะค่ะ ให้ค่าบริการไปเนาะ
เขาคืออะไรเนี่ย
แล้วก็มีสวนสัตว์นะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เอาเวลาที่ให้อาหารสัตว์นะคะ
ว้าวเรากำลังจะข้ามสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำ
อืม อันนี้ก็เด็กก็ชมสองข้างทางของสวนนะคะ
ไปแล้วนะ
ก็คือเปรียบเสมือนเป็นสวนเนาะ อ่า คุณพ่อคุณแม่คนไหนคะ นึกไม่ออกนะคะ ที่จะไปที่ไหน จะไปต่างจังหวัดหรืออะไร มาที่นี่เลยค่ะ ใกล้บ้านดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันไหนกันนะคะ อ่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ นั่ง นั่งรถไฟ ชอบไหมคะ เออ ชอบมากๆเลย ใครชอบมะพร้าวยกมือขึ้น โอ้ยชอบทั้งคู่เลย นี่สวนมะพร้าวเต็มเลย ย่าแล้ว เราผ่านจุดนี้ ว้าวเราไม่ได้เอาชุดมา ใครอยากเล่นน้ำบ้างยกมือขึ้น ได้อุ้ยเขามาอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย อยากเล่นน้ำ เอาไว้คราวหน้าได้ไหมคะ วันนี้ไม่ได้เอาชุดมากันเลย อืม โอเคไหมเอาไว้คราวหน้านะคะ ไก่ไม่จีเพราะเขาใส่ โอ้ย นี่ อันนี้ที่กางเต็นท์ กางเต็นท์ไก่ กางเต็นท์หมู กางเต็นท์แคมเปอร์ นี่ จุดนี้เป็นจุดที่ ขับรถนี่มันก็ขับรถ ชอบไหมคะ โอ้
อ่า เรากำลังถึงที่หมายแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วเรากำลังจะไปสถานีต่อไปเลยค่ะ สถานีต่อไปคือการขับรถนะคะ ที่เด็กชอบมากเลยค่ะ แต่ว่าผู้ปกครองนะคะ เด็กคนไหนที่ไม่สามารถขับรถไฟฟ้าได้นะคะ
หน่อย
ผู้ปกครองสามารถใช้รีโมทคอนโทรลให้น้องได้นะคะ อ่า อันนี้น้อง อันนี้เขาขับรถให้สาวนะคะ อ่า ขับรถเองตั้งแต่เด็กเลยค่ะ บริการสาวๆ ใครนะคะที่อยากจะซ้อนท้ายนะคะ เชิญเลยค่ะ <laughs> เด็กๆชอบมากเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่สนใจนะคะ เอาลูกมาปล่อยนะคะ แนะนำเลยค่ะ All Weather Farm